สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ก็ยอมชนะครับผม สวัสดีเสียดำครับผมเสียดำครับ อะไรเสีย
ไอ้คิดว่า
อะไรเกิน
แต่ตอนนะ
อะไรเกิน
ไม่หอดเด็กอยู่เด้ตีสองกว่า
เริ่มจะชั่วโมงกันนี่
เอาอีสาม นอนแป๊บเดียว
ว่าพอแล้วการปลุกว่ะ
ในกาปลูกว่าขอบเปิ้งเปิ้งเปิ้งเช้านี่ เอาอีกแล้วอะเราคิดว่าข่อยบ้านมานอนมั้ง
เออว่านั่นแหละ
คิดที่ข่อยผมเอารองเท้าข่อย
แล้วผมมาจอบมาแล้ว
เมื่อกี้รองเท้าข่อยยุ่งเทิงเมื่อคืนเป็นรองเท้าข่อย
เออ
เปิ้งเปิ้งเปิ้งอยู่ไหนเอาอีกแล้วอะ
ไงไงวะ โอเคผมพี่น้องเดี๋ยวพาไปดู เอ่อ สิ่งก่อสร้างนะครับผมพี่น้อง ของนิลุยนะครับแล้ว ขอกวัวใหม่นะครับผม ของนิลุยชาแนลนะพี่น้องเนาะ ว่าผมผมตัดขวดให้เพิ่นอยู่พี่น้องกัน ตัดขวดให้เกียหญิงครับเนาะ ตัดขวดให้พี่หญิงเมื่อกี้ เพื่อไอ้หมองระบายอากาศเห็ดเฟียงเพิ่นนะครับ ถามเคยไงครับสวัสดีเคยไงน้องเคยไงครับ เอาเพชรยังก่อนขวดน้ำมั้งหันตัดเพชรยังก่อน
ใส่อากาศครับ
ใส่ใส่อากาศให้มันหายใจได้มีเห็ดบ่
ครับให้ให้ เอาอากาศเข้าให้มันกันมีมันก็จะเพิ่มเริ่มเป็นเห็ดเป็นดอกแล้วบัด
อ๋อถ้าบ่มีอากาศเขาก็คือจบเลย
อืม
บ่มีดอก
นี่แหละการการเดียวเป็นดอกก็ต้องเริ่มจากตัวนี้แหละ
จากจากท่อนี่มันว่า
อ่าใส่ท่อนับมือ
โอเคท่อไปลอง
คัดใส่ท่อ อากาศเข้าหลาย
อ่า
มันก็สิใหญ่เร็วอยู่แต่ว่าดอกสิบานเร็วนะ
อ๋อดอกที่บานเร็วมันเถาเร็วมันเถาไปมันใหญ่เร็วแต่ว่าเถาเร็วมันเก็บบ่ทันบ่
เออ เออ คัดเฮาใส่ท่อให้ให้ใส่ท่อคือมันพอดีเนาะ
อ่า
มันสิเป็นไข่พร้อมกันเบิดเนาะดอก
โอเคครับผม เดี๋ยวรอชม
งาม ซ้ำลูกปิงปองนี่พอดี
โอเคครับผมเดี๋ยวรอชมหน่อยเดี๋ยวรอชมแล้วเราจะถ่ายให้ดูนะมั้งเนาะ
ใส่มืออื่น
ฮะ
ใส่มืออื่น
มือถือลงเมื่อ
ใส่ท่อน่ะ
โอเคครับผม
ใส่ท่อมือนี่ไปเฮ็ดหนานเตรียมหนานอยู่แต่ว่าถ่ายคำคนนี้อีกน้อยก่อนมันแดด
มันหอนเนาะเออโอเคครับผม
มังหันก็ลงไปเฮ็ดได้สามหนาน
เออ
ฮ้อน
<laughs> โอเคไปลองเคยไง
เอามือละนิด
มืออนบ่ได้อยู่ซอยได้มือน
มืออื่นอยู่ไผอยู่ซั่น
ฮะ
ไผอยู่
เสียต้อมแล้ว
ไปเฮ็ดกับเสียหลาซั่น
โอ้ยก็ไม่ว่าเห็น
สองตันนะเหยียบมือละตันเอา
ก็ยังว่าเห็นมือเฮ้ยยังว่าไหนเห็นมือเฮ้ยยังว่า
เอากับมือเงื้อกับมือเงื้อกับเหยียบอีกตันหนึ่ง
เออโอเคโอเคตามมันตามมัน
เฮ็ดมือละตัน
เออโอเคโอเค เมื่อเบื่อไปนั้นมวนอยู่
เออ
มันเห็นอยากมันเห็นใช่ไหมอยากก็ไม่อยากแล้ว
เออ
ไปพี่น้อง โอ้ พวกงัวนี่ลุยเป็นโค้งเลยพี่น้องเป็นรูปร่างแล้วนะครับผม คอกวัวใหม่นี่ลุยครับผมนี่คอกเก่าพี่น้อง ก็จะเอาของมาอีกหลายตัวพี่น้องเนาะ เพิ่นยังไม่บอกว่าจักตัวนะตอนนี้เพิ่นจะเอาของมานะเสียว่าเห็นหลายหลอกอยู่นะครับ อ่าพามาชมพี่น้อง ทีมงานนะครับผมทีมงาน สร้างขัดจากคำเตยครับผมบ้านพี่หญิงครับ บ้านเคยไง คนที่มาเห็นหัวครับบ้านนี้มันเจ้านะครับเนาะ โอ้เป็นโครงสร้างนะพี่น้อง สวยงามนะครับผม เร็วแห้ง ผมเห็นเร็วแห้งพี่น้อง สุดยอดเลยนะฮะ หนึ่งล็อกสองล็อกสามล็อกสี่ล็อกห้าล็อกเจ็ดล็อกพี่น้องเจ็ดล็อกนะครับผมทั้งหมด ทั้งหมดเจ็ดล็อก นะครับผม สร้างกำลังเร่งทำงานนะครับ คอกวัวใหม่นิลุยครับผม สุดยอด สร้างกำลังเร่ง จะมือแล้วครับสร้างนี่ ประมาณจะมือแล้ว โอ้สามสิบมือแล้วพี่น้องสามสี่วันนะผม สร้าง สร้างคนเดี๋ยวไม่เห็นหัวให้อยู่บ้านพี่น้องหัวแดงๆแหละ นะครับผมทีมงานเก่าเฮานะครับ ทีมงานเก่า อ้าวสุดยอดน้องสุดยอด กอกวัวใหม่พี่น้องนี่รู้จะวัวมาลงใหม่นะครับผมน่าจะหลายตัวอยู่ครับ น่าจะคนละสีกับคอกเก่านะพี่น้องเนาะ น่าจะคนละสีกับคอกเดิมครับผม เดี๋ยวยังไงเพิ่นว่าเฮ็ดแปลงแล้วไพ่เบิ่ง เฮ็ดแปลงไอ้รถเฟียงไว้อีกแล้วท่านสิลงอีกสองตันมื้อที่ตันหนึ่งก่อนนะเพราะว่าพรุ่งนี้โอ๊ตเจ้าไม่อยู่ครับผมพี่น้องมื้อไหนถ้าฮอนด้านัด นัดไอ้เคลือบแก้วนะครับเนาะนัดเคลือบแก้วรถที่ไปแล้วเสาร์นะครับเนาะขอดคำตักอยู่แล้วนะฮะ พอจะซื้อเอ่อได้ไอ้ เลือกเลือกเอาเคลือบแก้วนะครับผมของแถมเลือกเอาเคลือบแก้วเขาจะแถมให้ เคลือบแก้วปีละสองเทื่อนะครับผมยี่สิบห้ากุมภากับยี่สิบห้า ตุลาหรือกรกฎาคมนะครับจำไม่ได้ พี่น้อง ข้าวเบิ่งพี่น้อง ประเทศแปลงแล้วท่าน เคยไงแปลงไปแล้ว แปลกได้พี่น้อง สูบยาไก่กับอะไรนะครับหรือว่าไอ้พวกไอ้ ท่าครีมท่าแป้งมาไก่กับอะไรประมาณนี้มันบ่เกิดแป้งร่วมมันฝ่ายยิงว่าดีพี่น้องเอ้ย ผมก็ห้องหวยน่ะ มันจะเป็นนุ่มแมวไปเลยเห็นแล้วว่ะ ครับขยายแปลงครับผม มืออื่นสิวลงมาอีกสองตันแล้วเห็น นะครับผม ตอนนี้ก็เฮ็ดได้เฮ็ดตอนนี้ไม่ได้พี่น้องมันแดดแล้ว ตอนนี้มันร้อนทำไม่ได้นะครับผม เฮ็ดช่วงคือเก่าเลยพี่น้องช่วงแรงคือเก่าเมื่อไหร่ก็สองทุ่มนั่นเสียเนาะ สองทุ่มนั่นแหละพี่น้อง ฝั่งเจ๊หญิงนะครับ นี่แหละพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิตเรา ปลูกเองกินเองนี่ลุยเป็นคอนเซ็ปต์ของนี่ลุยอยู่แล้วเนาะ อันได้ปลูกได้ปลูกเองได้กับปลูกนะพี่น้องเนาะ เพื่อปักสวนครัวหรือว่าเห็ดเขินครับฝั่งนี้เป็นเห็ดละโงกครับใหญ่มากกงย่างหมดไง เห็ดละโงกเหลืองเก็บลงไป อันนี้ก็ให้เผิงยูค่านะครับเนาะเห็ดยูค่าเห็ดเผิงยูค่า บรรยากาศ การบริเวณบ้านสวนนิลุยชาแนลของเรานะฮะ มาเป็นเรื่องตัวแย่แล้ว มาเป็นนะครับผมตัวใหญ่ มาเบิ่งงูไอ้ลุยพี่น้อง เห็นงูไอ้ลุยกันครับ มามามา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มามามา <laughs> มากวนแล้วพี่น้อง มีตัวงามพี่น้องเอ้ยหลายแสนนะผมจะเข้ามาอีกหลายตัวนะครับ อาจจะเป็นคนละสีนะเป็นสีขาวเนี่ยประมาณนี้เลือดลอยกันนะครับแล้ว เลือดร้อยเหมือนกันนะครับ ส่วนนิลุย นะครับผม บรรยากาศดีพี่น้อง บรรยากาศดีนะครับ หัวหารแต่ว่าหัวหารไม่ได้เกียร์ไม่ได้ซื้อหัวหารมาเกียร์เกียร์ปลาดุกไปอย่างไรนะครับเนาะหัวหารไม่ได้ซื้อแล้วปล่อยธรรมชาติแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยธรรมชาติแล้วนะฮะ เป็ดก็ยังไข่เรื่อยทุกมือทุกมือแล้วเนาะ เป็ดก็ยังไข่ทุกวันนะครับ ไก่กับไข่แต่ว่าพอหลายแล้วอย่างนี้มันเริ่มเถาแล้วปล่อยมันแล้ว ไข่ไก่สิบหลายทำไข่เป็ดนะครับเนาะไข่เป็ดมันไข่ตลอด ห่านกับฟักกำลังแง่ไปเลยไปน้องห่านกันอะไร มีทุกอย่างให้เลือกสรรครับที่บ้านสวนครับพี่น้อง บรรยากาศสุดยอดนะครับ บรรยากาศแบบนี้ หาซื้อไม่ได้มากเนาะ หาซื้อไม่ได้นะครับผม เข้ามาชมบรรยากาศ กบไปลุยไปไหนแล้วกบไปลุยกันเลย นะฮะ บรรยากาศนะครับ เนี่ยพี่น้อง วิถีชีวิตนะครับผม บ้านเน่าอายุสี่ละนะพี่น้องเนาะอายุกับบ้านอยู่ไกลอยาก ผู้ใดไกลบ้านไปกะ สิบห้าบาทนะพี่น้องเนาะ ขอให้เบิ่งคลิปนี้นะครับแล้ว ลมหนาวพี่น้องลมหนาว คุณปู่ก็มาแล้วด้วยคุณปู่ไปใช้ของมัน คุณปู่มาแล้วนะครับผมมาวันนี้นะครับมาแล้ว มีสุต้นมีสุหมากพี่น้องเฟืองบักไฟ ต้นบักไฟพี่น้อง เป็นหน่วยอะไรพี่น้องบักไฟ เป็นหน่วยได้พี่น้องบักไฟนะครับ ตู้เป็นหน่วยสีละ <laughs> มีทุกอย่างให้เลือกสรรนะครับผมบ้านสวนนิลุยของเรา พาชมบรรยากาศพี่น้องบักม่วงเสียต่ำ เป็นหน่วยแล้วพี่น้อง ม่วงมันเราเป็นม่วงแล้วเป็นหน่วยแล้ว ครับผม เป็นหน่วยแล้วนะครับ โอเคพี่น้องเนาะ โอเคครับผมพี่น้องครับคลิปนี้ก็นะฮะ พาไปชมบรรยากาศบ้านสวนพี่น้องหลังจากอ่า ใครที่บ่ได้อยู่บ้านเนาะใครที่ห่างบ้านไปไกลพี่น้องเนาะ จากบ้านไปไกลอยู่กรุงเทพกรุงไทยหรือว่าเมืองนอกเมืองนาเนาะพี่น้อง เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ คิดฮอดบ้านเนาะก็เป็นสื่อกลางเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณมากๆนะครับผมที่ติดตามขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ติดตามโอ๊ดเยาว์ ชาแนล นะครับ แล้วก็โอ๊ดเยาว์ แฟมิลี่แฟนเพจของเราด้วยตอนนี้ YouTube หกหมื่นแล้วขอบคุณมากครับขอบคุณมากพี่น้องโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe โอ๊ดเยาว์ ชาแนล ด้วยแล้วก็โอ๊ดเยาว์ แฟมิลี่แฟนเพจของเราด้วยนะครับผมพี่น้องโอเคพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ